สวัสดีครับ มาครับพี่น้องมื้อนี้บ่าวเชนสิพามาเฮ็ดแจ่วอ่างัวน้อยเกือกตมนะครับ มาสอนแม่น้องนุกกี้นะครับ ให้เพิ่นเฮ็ดสู่บ่าวเชนกินครับมื้อนี้ครับ นี่ครับ ได้เนื้องัวน้อยมางามๆครับ แม่น้องนุกกี้ยังบ่ทันเคยเฮ็ดแจ่วงัวน้อยเกือกตมนะครับ มันต้องเฮ็ดปริมาณหลายนะครับก็เฮ็ดแจ่วธรรมดานะครับ แต่ว่าเราใส่ปริมาณหลาย อ่า เทเพียไปเลยครับ เพียต้มสุกแล้ว นี่ อีกอีกพอนี่ครับ เครื่องถ้วยนะครับพี่น้อง ใส่เกลือลงไปจักหน่อย อ่า ตามด้วยข้าวคั่ว ข้าวคั่วประมาณสี่ช้อนพุ่นละเพียมันหลาย โอ้โห หลายโพดอยู่คือ เดี๋ยวเบิ่งซะก่อน อ่า พริกป่นสอง ใส่เผ็ดหลายก็กินยากเนาะครับพี่น้อง <laughs> เอาพอดี เอาพอดี พอดีพองามนะครับเฮ็ดครั้งแรกแม่นบ่แจ่วงัวน้อยเกือกตม
แม่น ชูรสสอง
อ่าพอคนให้เข้ากัน เอ้ย ขาดน้ำปลาบ่ย่างน้ำปลาอ้าว
น้ำปลาเท่าใด
น้ำปลาบีบใส่จักสามก็ได้สามช้อน พอนี่ครับ สูตรแจ่วสูตรแจ่วเฮ็ดปริมาณหลายครับพี่น้องเฮากับไปเทราดเท่านั้นล่ะครับบ่มีหยังมากมายอวดตัวบ่
ต้องใส่
ข้าวคั่วอีกจักช้อนบ่
ข้าวคั่วอีก
มันบ่ทันขึ้นเด้จักหน่อยมันก็ขึ้นเฮาคนไปเรื่อยอ่ะชิมรสเบิ่งนัวบ่
นัวแล้ว อืม เผ็ด
เผ็ดจวดจ้าดเอาใส่ข้าวคั่วจักหน่อยก็ได้จักช้อนหนึ่ง
ปิดแล้ว
อืมพอเอาแบบเกือกตมเกือกตมมีตมแน่น้ำแน่ ใส่ผักลงไปเลยบาดนี้ ผักก็จะมี
อ่าต้นหอมหอมเปรย์แล้วก็ใบบักนาวค่ะ
ใบบักกูดหรือใบบักนาวก็ได้แล้วแต่พี่น้องสะดวก แล้วแต่ผู้มัก อ่าขาดบ่ได้เลยของแท้
อันนี้ ดีพกค่ะ
ดีพกกินได้หลายมื้อครับพกหนึ่งเนี่ย
ดีแท้
<laughs> บ่าวเช่นใส่ว่าสั่นจักเท่าใดคลิปแล้วครับ
ใส่เบิดอยู่บ่
อ่าบีบลงไปเลยเดี๋ยวสิบอกใส่เบิดมันก็ขม
อืมใส่ละ
บีบไล่ลงไปเงียบลงไปอืมโอ
อืมอืมคือเหนียวแท้
้เบิ่งครับเหนียวตุยตุยบีบลงไปเลยเบิดเลยก็ได้เอาพกมันไว้ถ้าขัวครับพี่น้องเอาพกมันไว้ถ้าขัวบันรีดลงไปเสียดายของแท้แน่นอน
เหนียวตุยตุย
เนาะได้การ
รีดให้อีก
นะครับเบิ่งเนื้อโอ้เนื้องัวน้อยมีทั้งเนื้อทั้งคันเทน่าทั้งสามสิบกีบตับหวานน้ำโอ้เอาละ
มันเหนียวโพด
อ่า
ข้นค่ะ
โอ้ยอวดตัวเลยบันเขียนโพดว่าบันเขาขัวมันขึ้น
วางหันพอดีแล้ว
เออนี่แหละครับเอาละนี่ละเป็ดต้มนะ
เรียบร้อยค่ะ
เอาส่วนพี่น้อง
ไปค่ะพี่น้องไปกินงัวน้อยเกือกตมแซ่บๆนำกันค่ะ
มามา
แซ่บๆแท้
อืมสุดยอด
หิวข้าว
มามาอืมย้ำให้เพิ่นนั่งน้ำเนี่ยพี่น้องสิว่า
สวัสดีค่ะโอ้ยงัวน้อยเกือกตมแต่แซ่บแต่ซีบเหมือนกันนะ
สดดอกครับยังไงขมอำลำเนื้อพลอยๆปึดๆดีขนาด
อืมคือแซ่บแท้ผู้ใดเนาะเฮ็ดแจ่ว
หืมย่องแก่ของวะ
อืมอืมกับอิหยังเกาะคันแท้นาเลยเนาะ
อืมยำขาดป่ะล่ะ
จักอืม
ลมเย็นสวยๆอยู่ทงอยู่ทาคือเก่าแหละครับพี่น้อง
เผ็ดอยู่เนาะ
อืม เผ็ดแห้งล่ะ เพิ่นใส่สองซ้อน สุดยอด
เผ็ดเผ็ด อืม